หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ที่เป็นหอไอเฟลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่แมทถึงขอเราแต่งงานที่นู่นอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออก็เป็นที่ที่เหมาะอยากจะไปถ่ายที่ที่ปารีสค่ะ แต่ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่แต่ก็สนุกค่ะ
ค่ะชุดแต่งงานแล้วคะ
ชุดแต่งงานตอนนี้ก็ก็กำลังดูดูอยู่อะค่ะเพราะว่ามันก็ต้องใช้หลายชุดอยู่เหมือนกันนะคะมีงานหมั้นงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเทศไหนคะ
ก็ เอ่อปกติแล้วรู้สึกว่าจะสี่มั้งคะเพราะว่ามันจะต้องมีชุดตอนเช้าเป็นแบบชุดไทยชุดงานเย็นชุดงานแถลงแล้วก็ชุด after อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะประมาณสี่ค่ะ
ประเทศไหนคะที่จะไปดูชุด
อืมตอนนี้ก็ยังยังดูดูอยู่อะค่ะก็อาจจะเป็นของที่นี่หรือของที่เมืองนอกก็ต้องดูอีกทีนึงค่ะแต่ยังมี
ไม่ติด
อันนี้คือฝ่ายชายจัดการให้หมดเลยป่ะคะเรื่องรับของการ
เวลา เอ่อยังไม่ได้คุยถึงตรงนั้นเลยอะค่ะ <laughs> แต่ก็น่าจะนะ
คือบอกไว้ก่อนเลยไหมคะว่าแมทธิวนะ
ค่ะ ก็ยังไม่ได้คุยถึงตรงนั้นนะคะก็คือแค่แบบว่าเออแบบชอบแบบไหนอยากจะใช้ของแบรนด์อะไรร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นได้ข่าวว่าเรือนหอเตรียมไว้เตรียมไว้สามหลังใช่ไหม
โอ้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะก็จริงๆแล้วก็มีแบบสามสถานที่คือบ้านของเดียอยู่แล้วซึ่งอยู่ใกล้กับค่ายมวยพงศิทธาก็เลยอาจจะต้องกลับไปอยู่ที่นั่นด้วยแล้วก็มีบ้านอีกของพี่แมทซึ่งอยู่เลียบทางด่วนแล้วก็มีคอนโดอยู่ในเมืองค่ะก็คงแบบวนๆไป
คือไม่ได้มีเป็นหลักเป็นแหล่งหมายถึง
ใช่คงแบบแล้วแต่ว่าเราทำงานอยู่อะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือคอนโดจะเป็นสองคนที่อยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่
ก็คอนโดก็เป็นอะไรที่ถ้าสมมติเรามาทำงานในเมืองอย่างเงี้ยค่ะก็ไปไปอยู่ในเมืองก็ก็ดูอีกทีหนึ่ง
อืมงั้นตอนนี้เตรียมความพร้อมได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะเหลืออีกเยอะมากเพราะว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องคุยกับทาง wedding planner ด้วยว่าจะต้องขั้นตอนอะไรยังไงต่อ
อารมณ์ความตื่นเต้นมันใกล้ไหมคะหรือว่ามันยังห่างๆอยู่
ตื่นเต้นไหมก็ ก็ตื่นเต้นเลยกลัวว่าทับจะทำไม่ทัน เพราะว่าเหลือเวลาอีกก็ไม่นิดเดียวนิดเดียวอะคือฟังดูเหมือนนานแต่จริงๆแล้วมันเวลามันผ่านไปเร็วมากก็แค่กังวลนิดนึงว่าจะเตรียมงานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้กังวลเรื่องอะไรที่สุดคะ
เรื่อง detail ต่างๆอะค่ะว่าแบบในเพราะว่าที่บ้านเดียเป็นคนจีนนะคะเขาก็จะมี detail ในเรื่องของงานหมั้นเนี่ยเยอะมากก็จะต้องดูเรื่องพิธีให้มันถูกต้องแล้วก็เอ่อเชิญแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ detail เยอะมาก
ค่ะแล้วเรื่องงานแต่งของเราเป็นยังไงคะ
ค่ะ ธีมงานแต่งก็ยังไม่รู้เลยจริงๆก็ยังไม่รู้ว่าแบบจะเป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่แมทเขาเป็นฝรั่งเราจะทำยังไงคะครึ่งจีนหรือยังไงอะไร
จริงๆแล้วพี่แมทก็ครอบครัวแบบเป็นจีนนะคะคือคุณแม่เป็นไทยจีนอยู่แล้วก็คือทุกคนญาติๆที่ที่ก็น่าจะเป็นพิธีจีนนะคะ
จะเป็นงานแต่งแบบผสมผสานด้วยป่ะคะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะคะคือต้องมีพิธีไทยด้วยพิธีจีนด้วยปนๆนะคะ
แฟนๆแขกไว้สักกี่พันคน
วาย <laughs> ก็น่าจะประมาณแปดร้อยถึงพันมั้งคะเดี๋ยวก็ยังไม่แน่ใจ
สถานที่อะไรยังไม่เรียบร้อย
ประมาณ สถานที่ก็ดูก็คงต้องเป็นโรงแรมค่ะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงมีนากลัวว่าถ้า outdoor แล้วฝนจะตกค่ะ
แต่ยังไม่ได้แบบระบุว่าที่ไหนยังไง
ยังค่ะยัง
ค่ะแล้วเรื่องเพื่อนเจ้าสาวอะคะ
อะไรนะคะ
เรื่องเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาวเหรอคะก็ก็มีก็มีคุยคุยกันอยู่อะไรเงี้ยเขาก็แบบช่วยช่วยกันเตรียมงานอะไรเงี้ยค่ะ
สักกี่คนคะลิเดีย
ก็เอาแต่คนสนิทสนิทอะค่ะคงไม่ได้แบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะอืมแล้วประมาณแบบไม่รู้ว่าแบบจะแปดคนถึงสิบคนอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่เยอะมากขอบคุณค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่